สวัสดีครับพบกับผมเซลต้องนะครับ วันนี้นะครับก็ ดูรถพวก สี่ ประตูพวก พี พี วี กันไปเยอะแล้ว วันนี้เรามาดูตรงนี้บ้างนะครับ จะเป็นตัวของ Space Cab Highlander เกรด L นะครับ รถรุ่นนี้นะครับสามารถใช้ในครอบครัวได้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขนของได้นะครับ เนื่องจากตัวของกระบะเนี่ยมันจะยาวกว่ารถ สี่ ประตู นะครับ ภายใน ก็กว้างอยู่นะครับพ่อแม่ลูกนั่งได้สบายๆนะครับเพราะแคปเราเปิดได้เนาะ นะครับ ก็จะบอกงี้ รถรุ่นนี้ ถ้าเกิด สามีภรรยาใช้งานสามีขับได้ภรรยาขับเกียร์ออโต้ได้อย่างเดียวเกียร์ธรรมดาขับไม่ได้ ผมก็แนะนำรุ่นนี้ได้นะครับ เพราะรุ่นนี้จะมีเกียร์อัตโนมัติแปด speed เหมือนกันนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะ ตัวนี้เห็นไหมครับ จะมีเกียร์ออโต้ด้วย นะครับ จุดหลักๆมาเลยคือ ใช้งานดีนะครับ ไปเที่ยวครอบครัวนะครับ ขับรถส่งของส่งของต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพนะครับ ไม่ปวดขาแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ บอกโปรโมชั่นนิดนึง นะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ลูกค้านะครับ สามารถดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท ดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ สามหมื่นเก้าพัน รับรถแบบนี้ไปเลยพร้อมแต่งให้นะครับ ประกันค่าจดทะเบียน ฟิล์มกรอบป้ายผ้ายางบาลเนอร์เซลต้องจัดให้เรียบร้อยนะครับยังไงถ้าเกิดว่าสนใจรถแบบนี้นะครับ สามารถโทรหาเซลต้องได้ หรืออีซูซุทุกยี่ห้อนะครับ สามารถโทรหาเซลต้องได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ วันนี้เซลต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ